ตาจ๋า ตาอยู่ไหมจ๊ะ ตาจ๋า
เออ น้าโมฮาไอ้นี่ ไรวะ
ตาเอาหนูไหมจ๊ะ
ฮะ
เอาหนูไหมจ๊ะ
ไรโล
เอาหนูไหมจ๊ะ
ว่าไงนะลูก
เอาหนูไหมจ๊ะ
คนเจ้าระนานี่ ให้มาให้ตาดูใกล้ๆสิ อืมว่าไง
เอาหนูไหมจ๊ะ
เอาหนูอืมหนู
เอาไหมจ๊ะ
โอ้ยยายไม่อยู่ก็พอดีเลยละมั้งนี่
เอาไหมจ๊ะ
พ่อแม่ไม่ว่าอะไรบอกมาขายแบบนี้อ่ะ
ไม่จ้ะ พ่อแม่ให้มาขายค่ะ
โอ้หนอแมวสบไง มันน่าโอ้ยโกนลูกโอ้ยเจตี เฮ้ยว่าแต่หนูอะเท่าไรคะ
สองร้อยจ้ะ
สองร้อย อืมหนู ตายสองพันเลยหนูแบบนี้นะ
จริงๆเหรอจ๊ะ
จริงว่าแต่หนูมีคนไหม
ไม่มีจ้ะหนูถอนหมดแล้ว
ตั้งน้ำไม่มีไม่มีคนด้วยบ่ลูก
จ้า
ถอนหมดแล้ว
จ้า
สองพันเลยลูกแบบนี้ตาให้สองพันเลย
ตาไม่เอาคืนนะจ๊ะ
เอตาไม่เอาคืนตาช่วยขาเถิน
สองพันจริงๆนะคะ
สองพันจริงๆตาไม่โกหกดอก
เดี๋ยวเอาตอนนี้เลยไหมจ๊ะ
เอาตอนนี้เลยก็ได้รีบเอาก่อนไหมเดี๋ยวยายมา
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จ้าจ้าตารอรีบมาเด้อ เยอะอันบอลอันเจียลเบล บอลอันเจียลเบล
ใส่ถุงไหมจ๊ะ
ไม่ต้องใส่ดอกตาไม่ชอบเดี๋ยวยายมามันช้า
เดี๋ยวมันจะหยดเอานะคะ
อีรถเสื่อมจูดไม่ต้องไม่ต้องห่วงตาเช็ดตาย
มันมีเลือดด้วยนะคะ
โอ้เลือดแบบนั้นแหละตาชอบมันสดมันชอบสดๆอย่างนี้แหละไม่ต้องใส่ถุงเสียเวลา
สดจริงๆนะคะ
ตาชอบสดๆแบบนั้นแหละไม่ชอบใส่ตา เนี่ยนี่นี่อะไรเนี่ย
หนูจ้า
หนู อันนี้นี่นะหนูสองพัน
จ้า
ที่พ่อแม่ให้มาขายคือขายหนูนี้
ค่ะหนูขายหนู
ไอ้ไอ้สนับสนุนสองพันนี่เนี่ยโอ้ยไอ้
หนูกลับก่อนนะคะ
ไม่มีตังค์ทอนให้ตาบ่ลูก
ไม่มีจ้า
เดี๋ยวอายเนี่ย
ตาย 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 ตายแล้วตาย